นั่งรอนะ นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม อ่ะ กินได้ โอ้ยแก้วก็จะช่วยนับเนาะ โอ้โห จะร้องอะไรขนาดนั้น ค่อยๆกินนะ เล็บยาว เดี๋ยวโดนปู เดี๋ยวโดนปู โดนปู โน่นเห็นไหม เอ้ย ปล่อยไม่ได้เลย เดี๋ยวปูเจ็บนะเล็บยาว เออ ปู่เอาไม้มานะ เออ เออ ไม้มานะ อืม เอาไม้มานะ โดนนะ เออ เอาผ้าคลุมไหมล่ะ เจ็บใช่ป่ะ ปู่เจ็บ พลังมันเยอะ เดี๋ยวปู่เจ็บ อ่ะปู่เข้าบ้านดีกว่าหนาวป่ะอ่ะปู่เข้าบ้านหนาว เราตื่น เราตื่นมาใส่บาตรกันตอนเช้าค่ะ หลบก่อนลูก หลบก่อน นี่ถ้าปล่อยในพุ่งปี๊ดเลยนะน่ะ เอาไปสิ เห็นไหม เห็นไหม รักกันก่อน รักกัน โอ้ยรักกันสิ ไม่กัด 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 โอ๊ย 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 ขาปะกัดทำไมล่ะ กัดไม่ให้ขนมนะ กัดไม่ให้ขนมนะ โอ๊ย โอ๊ย กัดทำไมเนี่ย กัดทำไมเนี่ย เซลฟี่หน่อยดิ เซลฟี่หน่อย เซลฟี่หน่อย โอ๊ย พอแล้ว โอ๊ย เจ็บ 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 พอ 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 ไปไหน จะพาไปไหน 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 อ่ะ ไป ไป ไปไหนอะ ไปไหนอะ โอ๊ย โอ๊ย ไปไหน ไม่ไป พาไปครัว หิวข้าวเหรอ ไม่เอาแล้วเจ็บ พาไปครัวเหรอ พอแล้ว พอแล้ว นั่งลง มานี่ นั่ง นั่งลง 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 นั่ง
เชื่อจัง
เอาชามมา เอาชามมาให้แม่ก่อน ไปเอาชามเหลืองมา นี่ไปหยิบชามมาให้แม่ก่อน ดูน่ะเอามา เนี่ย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  หยิบมาให้แม่ เอามาเร็วไปเอาชามมาก่อนอ่ะอดนะขนมอ่ะกินเปล่า เอาชามมาก่อนเร็ว เอาชามมา เถียงเถียงไม่ใช่เอาชามเหลืองมาก่อน ไปเอาชามมาให้แม่ไหนป้าบอกดิไปทางไหน เออเอานั่นแหละมา
นี่มาเอาชามเหลืองแม่แม่เร็ว
ลูกไปเอาชามให้แม่
เร็วนี่นี่เอานี่ไป เอานี้ไป เอานี้ไปข้าไป อ่าอ่า อืม
มาให้แม่
ไปไปครับไป เออ
เออก็แค่นั้นแหละ อ่ะนั่งลง นั่งลงนั่งลงรอ รอสิรอก่อนนะรอก่อนเดี๋ยวอดนะ เดี๋ยว นั่งลงสวัสดีค่ะนั่ง อืมอืมดีๆ เอออ่ะ ไปพอแล้วนะแม่ขึ้นไปทำงานแล้วนะ